พูดจาเล่ายา เคยสดนี่พอต้องงด ต้องผ่อนและอดและทน ฟ้าก็อ่อนและจริงจริงลูกลูกจ้าตอนคำตอนเช้า หุงข้าวหาปลาเตรียมมี เตรียมผ้า ตัดเปิงก่อไฟ ว่างานนอกบ้าน ก็เหนื่อยพอดู โอ้ โอ้ย เอ๊ะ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  ว่างานนอกบ้าน แล้วก็เหนื่อย พอดูพอเริ่มคานนะเจ้าหนู พอดูยิ่งเหนื่อยใหญ่นะเมื่อยามแม่จะเอานั้นไม่ สบาย
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ
ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ ต้องกราบขออภัยด้วย แฟนคลับตามมา หมด ต้องขอ วันนี้ไอ้แหว่งไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ ไอ้ตัวเฮียนั่นผิดไปซะตัวแล้วอะ แต่ไม่เป็นไรทีมงานบ้านดวงดีแก้ตัวได้ ก่อนที่จะทำการแสดงเลยปานั้นนะครับกราบขออภัยมิรักแฟนผู้ชมทุกท่านที่กำลังชมไลฟ์สดนะครับในขณะนี้ครับที่เห็นอยู่นี้อย่าคิดว่าผมไอ้แหว่งไวๆเอาผ้าเหลืองมาล้อเล่นเอาศาสนามาล้อเลียนนะครับเพราะว่าการแสดงในท้องเรื่องนี้มันจะต้องมีพระนะครับแล้วลิเกทั้งคณะเลยไม่มีใครเป็นพระได้ ลงได้ชั้นเป็นพระเดี๋ยวแกคอยดูขั้นแรกไหว้พระพุทธ
เล่นเต็มที่ครับเพราะมีกำลังใจจากลูกชายน้องบีพรชัย
เฮ้ย พระเนี่ยมึงนึกว่ากูจะไปต่อยมวยลุมพินีหรือไง ไหว้พระพุทธธรรมดา ตีเลงเต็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 งนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลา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  เจริญพรญาติโยม อาตมานามว่าพระหมูที่จริงแล้วโยมสถานที่นี้ไม่ได้เป็นลานสงฆ์หรอกอาตมาธุดงค์มาเห็นสถานที่นี้เหมาะที่จะเป็นลานสงฆ์เลยเกณฑ์ญาติโยมคนชาวบ้านแถวนี้มาช่วยกันจัดสรรและก็ถากถางโค่นต้นไม้ต้นใหญ่ให้เป็นลานวัดเวรเจ้ากรรมของอาตมาไปช่วยญาติโยมเขาโค่นต้นไม้ต้นใหญ่เกิดโค่นล้มทับลิงแม่ลูกอ่อนตายก่อนเสียชีวิตขึ้นมาสงสารลูกลิงจับจิตจับใจเลยเก็บลูกลิงตัวนั้นเอามาเลี้ยงไว้ในกุฏิของอาตมา ญาติโยมคนชาวบ้านแถวนี้ก็ใจบุญสุนทานเอานมกล่องมั่งนมกระป๋องมั่งมาถวายให้อาตมาอาตมาก็ชงใส่ขวดให้ลูกลิงนั้นดูดกินอยู่เป็นประจำมีอยู่วันหนึ่งโยมบ้านเหนือนิมนต์ไปสวดบ้านใต้ อาตมาเป็นพระก็ดิ่งไปบ้านใต้ไปถึงสวดเสร็จสับเรียบร้อยกลับมาถึงวัดด้วยความเพลียของอาตมา เข้ากุฏิเผลอนอนหลับไป สบงเปิดมาถึงสะเอว ลูกลิงอะสิโยม มันเห็นของอาตมา มันคิดว่าหัวนมมันดิ่งมาดูดแล้วดูดเล่าดูดแล้วดูดเล่าอยากจะจับลูกลิงนั้นป้ากระกกเสาศาลาให้มันตายเสียแล้วรู้รอดไปเออแต่ปล่อยไว้นานๆมันก็เพลินดีเหมือนกันนะโยม อาตมาเลยตั้งชื่อวัดของอาตมาว่าวัดลิงดูดแต่พวกฝรั่งพี่เกลือมาวัดของอาตมาไม่เรียกวัดลิงดูดซะแล้วเรียกวัดวานอนสโมก วานอนก็แปลว่าลิงสโมกก็แปลว่าดูดรวมกันแล้วก็วัดลิงดูดนั่นแหละโยมวันนี้เป็นวันของอาตมาวันพระวันพระเดี๋ยวต้องมีญาติโยมเอาสำรับอาหารมาประเคนให้กับอาตมา ชอบนางสะพานหิน
ไหว้หลวงพ่อด้วยเจ้าค่ะ
อ้าวมึงมาเรียกกูหลวงพ่อกูไม่ได้กับแม่มึงตรงไหนล่ะ
เอ้า ก็หลวงพ่อเป็นพ่อของหนูไง
พ่อเองเหรอ
ใช่เจ้าค่ะ
ว้ายจะจวกลูกซะแล้ว สวยจริงๆแต่ขอบอกไว้เลยว่าชาตินี้กูไม่เอาแล้วนางลิเก
ทำไมเจ้าคะ
หูยเจ็บโคตรเจ็บเลยแต่มันก็อย่างนั้นน่ะนานๆไปแล้วเนาะมันก็ชินไปเองมันก็คล่อง เอาอะไรมาถวาย
แกงหมูเจ้าค่ะ
อ้าวกูเป็นพระดีๆมึงนึกยังไงเอากูไปแกง
หมูสุกรเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อุ้ยกูไม่รู้จักหรอกสุกรกูรู้จักแต่เดือพริก คอยแป๊บ
เจ้าค่ะ
เอาผ้ารับประเคน
อะไรนะหลวงพ่อ
ผ้ารับประเคน ค่อยๆวางค่อยๆวาง เออค่อยๆวางเพราะว่าเดี๋ยวทรงจะเสียเพราะต้อง อืมดีมากดีมาก <coughs> ช้อนเนี่ยโยมเก็บไป
แล้วหลวงพ่อจะใช้อะไรเจ้าคะ
เป็นพระมันจะต้องมีช้อนส่วนตัว
ทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นล่ะเจ้าคะ
อ้าว ก็ช้อนกูเนี่ยมึงนึกว่าบุ้งกีไง
เจ้าค่ะ
ยังเรียนอยู่ไง
เรียนอยู่เจ้าค่ะ
มีค่าเทอมไหม
ยังเลยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เทอมเท่าไหร่อะ
สองพันเจ้าค่ะ
ไอ้หน้าเหี้ย อืม โอ้ยสุดยอดเลย
อร่อยไหมเจ้าคะ
แม่งานนี้สุดยอดสุดยอด
ทำไมเจ้าคะ
งานอื่นนะเจ้าภาพก็เลี้ยงดีที่นี่เราเลี้ยงกะหล่ำปีผัด
หมูเจ้าค่ะไม่ใช่กะหล่ำปี
หมูกูเคี้ยวไม่ได้
ทำไมเจ้าคะ
มันติดฟัน อืม
ไม่อร่อยเหรอเจ้าคะหลวงพ่อ
กินกินไม่ค่อยได้พักเนี้ย
ทำไมเจ้าคะ
เวลากลับสะพานหินที่ไรแม่งกินข้าวไม่ได้สักที อันน้ำเอามาจากไหนเนี่ย
กันมากับมือเลยเจ้าค่ะ
บ้าโอ้โหเยี่ยวใส่ขวดด้วยพระกินเลยเนี่ย
น้ำฝนเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อุ้ยน้ำอ๋อน้ำสัตตสุนทร
เจ้าค่ะ หลวงพ่อจะเล่นน้ำทำไมเจ้าคะ
นั่ง พนมมือ
เจ้าค่ะ
อาตมาพระหมูแห่งวัดลิงดูดจะปล่อยศีลเลื้อยเข้าไปหาโยมละ
เลื้อยมาทำไมเจ้าคะ
ไปฉกมั้ง ไม่เคยมีใครถามกูอย่างนี้มาก่อนเลย อ่ะพนมมือ
เจ้าค่ะ
พนมมือสิ
พนมมือแล้วเจ้าค่ะ
อันนี้มันพนมมือหวาน
อ้าว
พุทธังธัมมังสังฆังสังฆังเป็นจังเกาจังแสบจังเสือยามาทาสังฆังสังฆังเป็นจังเกาจังแสบจังเกาจนหำจะพัง เก็บข้าวเก็บของ
ช่วยฉันด้วยเจ้าค่ะ
หา หา
อะไรหลวงพ่อ
ฮะ สงสัยวันนี้ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะ เครื่องไฟยังบ่นเลย บอกให้รีบเลิกเถอะนะ เมื่อกี้เสียงเครื่องไฟไม่เลิกสักที แม่นางเจ้าเอ๋ย
อะไรเจ้าคะหลวงพ่อ ช่วยอีฉันด้วยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ไม่ได้หรอก จะให้หลวงพ่อหลวงพ่อช่วยเอง ขนาดตัวหลวงพ่อยังช่วยตัวเองไม่ได้เลย
ช่วยอะไรแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เกิดอะไรขึ้นวิ่งหน้าตาหลับมาขนาดนี้
อีฉันโดนฟันมาเจ้าค่ะ
อ๋อเป็นผู้หญิงมันก็ต้องโดนฟันเป็นธรรมดาเออแล้ว
เจ็บเจ็บเหลือเกินเจ้าค่ะหลวงพ่อ
นั่นเน่านั่นเน่าโอ้โดนฟันใหม่ๆมันก็ต้องเจ็บอย่างนี้แหละเขาฟันมากี่ทีล่ะ
หนึ่งทีเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ไอ้หน้าเหี้ยสวยๆอย่างเงี้ยฟันมาได้ทีเดียวถ้าเป็นกูนะจริงๆกูจะเบิ้ลแหวนแหวนแหวนเชียวละ
หลวงพ่อหมายถึงอะไรเนี่ย
อ่าโดนฟันไง
อีฉันโดนมีดฟันมาเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ก็โดนมีดฟันไงไปหาหมอให้หมอเขาเย็บเนี่ยเย็บแผลเนี่ยถ้าเกิดโดนฟันบ่อยๆมันก็ชินมันก็ชามันก็คล่องมันก็ลื่น
เจ้าค่ะ
ยกต่ำลงหน่อย เดี๋ยวไม่รู้ว่าไหนหัวนมหัวเด็ก ลุงลุงลุง โอ้โหไอ้บ้าละนาดพวกนี้ขวัญอ่อนจริงๆขนาดจามมันยังแบกเก่าอ่ะ ค่อยๆเล่ามา
อีฉันไม่ใช่ผู้หญิงสามัญชนคนธรรมดา
คนอัตโนมัติ
อีฉันให้นามว่ารัศมี
สมี
มีพระสวามีให้นามว่าเสด็จพี่ภูมิน อยู่มาวันหนึ่ง มีผู้หญิงที่ชื่อว่าดวงมารมาทวงการแต่งงานกับเสด็จพี่ภูมิน แต่เสด็จพี่ภูมิน ไม่ยอมไปแต่งงานด้วย ทำให้องค์หญิงดวงมารโกรธเลยเกิดศึกเกิดสงคราม
อืม
เสด็จพี่ภูมินได้ออกไปต้านทัพ อีฉันด้วยความเป็นห่วงผัว เลยรีบวิ่งไปช่วยผัว แต่สุดท้ายอีฉันโดนฟันมาเจ้าค่ะ อีฉันเลยวิ่งหนีเอาตัวรอดมากับราชโอรสทั้งสองพระองค์เจ้าค่ะ ลูกแม่ ลูก หลวงพ่อ ลูกอีฉันมีสองลูกเจ้าค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อ
ไม่ โยม
ลูกอีฉันมีสองลูกเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ไม่ต้องมาทางนี้ไม่ต้องมองมาทางนี้ลูกใครลูกมันโยมลูกของโยมก็อยู่ในทรวงอกโยมฉะไหนเลยถึงร้องเรียกหาลูกอีก
ลูกอีฉันมีสองคนเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อ๋อฉลอยว่าเด็กคนนั้นคงจะหล่นหายในสมรภูมิโลกนะเขาใช้หนี้กรรมใช้หนี้เวรชาตินี้ของเขาหมดสิ้นแล้วเขาก็ไปในสิ่งที่เขาสมควรไปนี่ไงยังเหลืออีกคนนึง ตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงเด็กคนนั้นเติบโตขึ้นมาแล้วเป่าปี่สิ
ทำไมแล้วเจ้าคะ
ให้เป็นคนดีสิไอ้หน้าเหี้ยชูปีเห็น ขำอะไรนะ เก็บเด็กคนนี้เลี้ยงเขาไว้ ได้ไหม
ได้เจ้าค่ะแล้วลูกอีฉันจะอยู่ยังไงเหรอเจ้าคะ
วัดของอาตมากว้างขวางกุฏิออกใหญ่โตจะมีเด็กวิ่งเล่นในลานวัดในกุฏิอีกสักคนคงจะไม่เป็นไรดอกมาส่งเด็กมาอาตมาจะฉันละ
เด็กเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ก็เด็กอะสิใครจะกินคนแก่ หน้าเหมือนไอ้อุ้ยเลย อีหมอน
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เอาผู้หญิงคนนี้ไปดูแลให้ดี
ได้เจ้าค่ะ
อืมขาดเหลืออะไร ก็บอกเขาไปหาซื้อเอง
เอ้าทำไมแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อ
กูไม่มีตังค์
เจ้าค่ะ
เก็บไปด้วยของอ่ะ
เจ้าค่ะไปแล้วนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อีหมอนมึงเปลี่ยนสีไวนะเสื้อมึง
สมอนอยู่นี่เจ้าค่ะ
เหรอ โอ้ นั่น ลืมไปเลยลืมถามแม่มันไอเด็กคนนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรอยู่ภายในวัดของอาตมาขอตั้งชื่อเด็กคนนี้ใหม่ ขอตั้งชื่อมันว่า
สงสัยเพลง
เนี่ยเวลาทำมาหาแดกแล้วก็ไปนู่นไปนี่ เวลานั้นก็ไม่ทำก็ให้เต็มปอดก่อน ไอเด็กคนนี้อยู่ในวัดของลิงดูดของเราขอตั้งชื่อเด็กคนนี้ใหม่ ขอตั้งชื่อมันว่า ไอ้เสมา หายจากฉากนี้เด็กคนนี้โตแต่ถ้าเกิดใครบอกว่าพวกเราเล่นช้าอาตมาพระหมูแห่งวัดลิงดูดจะธุดงค์ลงไป
พบกับพระเอกน้องไนท์กฤษดา รับบทบาทเป็นเสมา ขอบคุณกำลังใจที่ได้ชมไว้ได้ไหวพี่น้องการแสดง ดูและชมให้จบสมบูรณ์แบบอีกสักครู่พบกับหลายๆศิลปิน
ฉากฉากมึงแล้วเหรอ